สวัสดีครับท่านผู้ชมแรงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามา หนึ่งปลาเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆมื้อนี้ คุณปลาเออคุณตาวิถีไทยได้ปลา ปลาหนึ่งมาเนาะปลาเอือบตรงนี้นี่สามถุงท่านผู้ชมเลย แซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิหนึ่งสู้กินเนาะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งปลาแซ่บๆนะเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยติดแก๊สก่อนอ่าปึ๊บนี่ นี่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 เออ
อ่ะวางได้เลย อ่ะ
คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกทีนี่คุณตาที่ใส่อันนี้แล้วก็วางซ้อนเออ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 
อันนั้นเหรอ อ้าวงั้นต้องเอาผักออก
นี่นี่ได้ได้ผักเอาไว้ตรงกลาง นี่เออนี่เอา ปึ๊บจะทำเป็นสองชั้น นะทำเป็นสองชิ้นสองชิ้น สองชั้นสองชั้นเออ นี่นี่นี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก้ามานี่ ชั้นนี้ก็มีหัวกับตัวเนาะชั้นนี้ชั้นที่หนึ่งหัวกับตัว นะ ชั้นที่สอง ก็หัวกับตัวคือกัน หัวกับหางหัวกับหาง หัวกับหางท่านผู้ชมแซ่บ อันนี้ชั้นแรกเนาะชั้นแรก อืม เอาเดี๋ยว อันนี้ชั้นที่สองเดี๋ยวชั้นที่สองมา ปึ๊บนี่ ชั้นแรกปึ๊บปึ๊บอันนี้ชั้นที่สองมานี่ชั้นที่สองตัวนี้เออ นี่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 ชั้นที่สองเดี๋ยวก็จัดพักใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออแซ่บๆมือนี้ ปลาหนึ่งเออคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวคุณตาสิเอาฝามาปิดมานี่ ฝามาปิดปึ๊บ อึ๊บนี่ เอา ทีนี้คุณตาวิถีไทยสิไปเวียกนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวคุณตาสิปิดวิดีโอไว้เนาะอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งอีกเนาะสิมาเบิ่งอีกความสุขของเขาสิ ไปถึงใสเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวเขาสิมากินหนึ่งปลาน้ำกันแซ่บๆเมื่อนี้ท่านผู้ชม สิบหกสิบเจ็ดนาทีผ่านไปท่านผู้ชมนี่เขาสิมาเบิ่งหนึ่งปลาของเขาเนาะความคืบหน้าของหนึ่งปลามาดูสิ ว่ามันสุกหรือยังเนาะคุณตาวิถีไทยนี่ ปลา ปิดตะแซบแท้คุณตาวิถีไทยดูสิ ขออนุญาตจิกเบิ่งเนาะถ้ามันเปื่อย แล้วข้างในมันไม่มี มันบ่มีเลือดว่าง่ายๆไปบ่มีเลือด นี่นี่นี่ เห็นบ่อยากมีเลือดจักหน่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่แต่ว่าซุกก็ซุกแล้วล่ะนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาต สู้เบิ่งเนาะนะท่านผู้ชม อันนี้มันยังนี่เลือดหรือน้ำมันมันนี่โอ้น้ำมันน้ำมันบ่แม่นเลือดท่านผู้ชม น้ำมันน้ำมันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่เออ เอาน่าจะสุกแล้วล่ะท่านผู้ชมเอ้ย ปิดไว้คือเก่าซะเนาะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ขอเวลาอีกสัก อ่าตอนนี้สิบเจ็ดนาทีเนาะอีกสักอ่า ห้านาทีไปขอเวลาห้านาทีเออขอเวลาห้านาทีเออ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยกะซีจังซีมาเบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะอีกห้านาทีเนาะ เอาน่าจะได้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดูสีสันดู เป็นตะแซบนะท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้อันนี้ชั้นแรกอันนี้ตัวชั้นแรกอันนี้ชั้นที่สอง อันนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูชั้นที่สองเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ ตัวนี้ชั้นที่สองเห็นอยู่บ่ท่านผู้ชมป้าปิดตะแซบขนาดเอ้า
ชั้นล่างลงอ่ะชั้นบนมันขึ้น
โอเค พอแล้ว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 สุกแล้ว
ฉันเอาชั้นนี้ขึ้นเอาชั้นนี้
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว นี่สุกแล้ว พ่อมาดูครั้งหนึ่งแล้วอ้าวโอเคมากินหนึ่งปลาน้ำกัดเนาะท่านผู้ชมเนาะแรงนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม